พี่น้องคะสวัสดีค่ะ ล่าสุดนี้นะคะ น้องแฝดย้ำอีกแล้วค่ะสำหรับเลขนี้ เพราะว่าแฟนคลับให้การตอบรับเป็นอย่างมากสำหรับอาจารย์พลอยนั่นเองค่ะ ที่ทางเยแตนเนาะได้ทำการอัพคลิปลงให้ได้กันทุกวันเลย จะมีช่วงหนึ่งที่เราเอาคลิปลงเนาะที่ว่าน้องชั่งน้ำหนัก น้องก็พูดเลขนี้ จนล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมา น้องพูดกับยายแตน น้องก็พูดคำนี้ออกมาสำหรับเป็นตัวเลขพี่น้องคะแต่ว่าคลิปนี้นะคะเราเป็นเพียงแค่ มาเว้าสู่ฟังซื่อๆสำหรับเลขสำหรับเบอร์นะคะพี่น้องคะ มีน้อยซื้อน้อย มีหลายซื้อน้อยอย่าซื้อจนเจ้าของบ่มีเงินบ่มีกิน ซื้อพอได้ลุ้นไปกับน้องตอนที่น้องได้บอก นั่นเองค่ะ เพราะว่าแฟนคลับบางคนก็ซื้อไปกับน้องก็หลายคนอยู่นะ เพราะว่าเห็นในคอมเมนต์เนาะบางคนบอกว่าขอบคุณนะคะแม่อย่าซื้อตามหนูนะลูกอย่างเงี้ย เพราะมันจะมีคนดูคลิปเยอะ บางคนไม่มีตัวซื้อเขาก็มาซื้อกับน้องอย่างเงี้ยพี่น้องค่ะเนาะเป็นเพียงแค่พอได้ลุ้นพอได้หัวม่วนกันซื้อเรานะคะ เพียงแค่บอกต่อแฟนคลับเฉยๆว่าเออเนี่ยน้องพลอยบอกเลขนี้นะน้องเพชรบอกเลขนี้นะ ให้แฟนคลับได้ฟังกันนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็คลิปนี้นะคะ 8 นาทีอยู่แล้วล่ะพี่น้องคันไผทนบ่ได้กะ ฝ่าวเลื่อนหรือว่าฝ่าวกอไปฟังก่อนก็ได้นะคะ ว่าคลิปนี้คือเราต้องพูดถึง 8 นาทีแล้วเพราะมันจะมีคนหลายคนมาก มาด่ามาว่าให้แอดมินว่าจะเมนจังสันจังสี่บอกไลฟ์จังที่ต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะคะ พี่น้องค่ะเนาะว่าต้องครบ 8 นาที ตามที่ทาง YouTube เพิ่นเฮ็ดไว้นั่นแหละค่ะพี่น้องก่อนอื่นนี้นะคะ มารับชมคลิปนี้กันก่อนสำหรับคลิปที่เป็นประเด็นที่น้องได้ทำการบอกเลขตัวนี้ออกมาสำหรับช่วงที่กำลังเล่นกับย่าแตนพี่น้องคะพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
ใส่หัวอ้ายน้องกันไหม ไปได้ตนแล้วเลย
กันไว้
กั้นไว้ไหม โอ้ถึงไว้ล่ะเลยนี่ไอพี่บอยจับมาเดียว
จ้าจ้า
เออจ้า เออย่าน กำลังจะจับมันเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยมันเผ็ดเปียก
กินหน่อย
กินหน่อย กินเลยค่ะกินเลยกินเลย เดี๋ยวตักให้
นะมันยัง
นั่นบ่มึงเจ้าได้ยินบ่8989 สิออก
89 8 8 9
9889ออกแท้บ่อาจารย์ เออ จานเพชรออกแท้บ่
ออกว่า
เออ ออกบนหรือล่างจาน โอ้อาจารย์คือเข่าแห้งแท้ อาจารย์อันล่างหรือบน อาจารย์บ่นหรือลัง อาจารย์เพชร อุ้ย มันคืองูเถอะ
บนหรือล่าง
อาจารย์ บ่นหรือลังอาจารย์ อาจารย์บอกก่อน
ตั้ง
บ่นหรือลัง บ่นหรือลังอาจารย์ อาจารย์ อาจารย์ ขันแก้ว
ไม่
อาจารย์บ่นหรือลัง เอา โอ้ยมีหอดลำไรโป่งมา อ้าวมีหอดเสียงตด ไม่เป็นไรอะไรยัง มี แม่นแท้ นั่นล่ะขอโทษไป
มันหลุดมือ
มันหลุดมือ
เออ
แม่นให้เนาะโอ้
พี่น้องคะเป็นจังใดไผฟังแล้วร่องไปคิดวิเคราะห์กันเบิงนะคะ ว่ายังไงเนาะเพราะว่า FC บางคนคือแบบจ้องแล้วอะ เลขนี้ใช่ไหมลูกเดี๋ยวแม่จะไปซื้อเลยนะพี่น้องคะก็นี่แหละลองใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้ดีๆนะคะ ในการนี้เนาะเราไม่ได้มาให้ทุกคนได้ซื้อกันแหละเราเพียงแค่เป็นแนวทางอะเป็นแนวทางในการบอกเฉยๆนะคะ ไม่ได้ให้ทุกคนแบบมาจ้องสีซื้อจ้องสีนั่นสินั่นแหละคือจังเขาบอกแบบเว้าหมอม้อยกันนะพี่น้องนะเนาะนี่แหละถึงความน่ารักของทางน้องเพชรน้องพลอยนะตอนนี้คือเป็นกระแสเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะลงคลิปอะไร ไม่ว่าใครก็ตามแต่จะลงคลิปอะไร ทุกคนให้การตอบรับน้องแฝดเป็นอย่างมาก จนล่าสุดนี้ค่ะพี่น้องคะทางเยแตนอัพลงคลิปคือคลิปแต่ละคลิปอะแตกแสนเกือบทุกคลิปก็ว่าได้ในการดูของน้องสองแฝดน้องเพชรน้องพลอยเนาะอันนี้คือเป็นคลิปวันนี้ไม่กี่นาทีผ่านมาค่ะ เป็นคลิปทางน้องพลอยพี่น้องคะเอามาฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตคลิปจากทางเฮียแตนใจเกินแสนนะคะ ให้เป็นคลับทางนี้ได้ฟังกันสักนิดนึงค่ะพี่น้องคะไปฟังกันเลยค่ะสำหรับคลิปที่น่ารักเป็นอย่างมาก
จุดแล้ว
หัวไหลตุ๊ดแล้ว อร่อยไหมมะม่วงอ่ะ ป้าจิว่าได้ไปซื้ออีกติบักม่วงตลาดกลางดงพุ่นนะตลาดดงระแนงพุ่นนะ กินดีบ่คัก
พี่น้องคะไม่ให้หลงได้อย่างไรสำหรับเด็กคนนี้ เนี่ยคนดูจะแตะแสนแล้ว คนสวยน่ารักมากน้องเพชรน้องพลอย ผิวพรรณสวยมากค่ะลูก อันนี้จริงคือจังบ่อันน้องกินมะเขือเทศแล้วพี่น้องคะน้องผิวสวยเนาะกินแต่ก็กินนั่นกินนี่คือจังบาแหละเนี่ย อันนี้คือน้องเพชรค่ะ เมื่อกี้น้องพลอยน้องเพชร
หัวไหล่ตูด พูดใหม่สิ หัวไหล่ตูดเอาใหม่ เออนั่นแหละ
ใครว่างๆเงาเงาสาวๆมียังเฮ็ดแนะนำค่ะ ไปดูคลิปทางเพจ ยายแตนใจเกินแสนทางเฟซบุ๊กแกพี่น้องเอ้ย เจ้าสิมีความสุข เจ้าสิแบบว่า happy enjoy กันทุกๆคนเลย เพราะว่าซ้อมพ่อยพี่น้องคะ มักตอนที่น้องเต้นบักอย่างคักเลยค่ะพี่น้องคะทึ่งแอวทึ่งหยังจักมาแต่ไส้พี่น้อง จัดเหนียวจะเต็มเป็นอย่างมากสำหรับน้องแฝดน้องเพชรน้องพลอยนั่นเองก็นี่แหละเนาะใครเศร้าใครเหงา มีอะไรดูแล้วล่ะ ไปดูคลิปนี้เลยทุกคลิป ทุกคนจะได้ยิ้มกันทุกคลิปสำหรับทางคลิปที่น้องแฝดเนาะที่ทางเย็นแต่ได้ถ่ายลง ทุกคนจะมีความสุขอย่างมากเหมือนกับแอดมินคนนึงแหละที่มีความสุขในการดูคลิปน้องเป็นอย่างมากณตอนนี้ Facebook สองพลอยเลื่อนไปไส้พี่น้องคะ มีแต่คลิป มีแต่รูปภาพของน้องเพชรน้องพลอย ไม่ว่าจะเป็นทางแม่แอนเนาะพ่อบอย หรือว่า FC บุคลากรทุกคนถ่ายลงไล่เบิงสู่คลิปพี่น้องคะถึงความน่ารักถึงความแบบว่า ทะเลนบริสุทธิ์ของเด็กนะพี่น้องนะ ในการเล่นการหัวการหยอกยันนี่ทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะครบจบ บางคน FC ว่าโอ๊ยมือได้แม่บ่ได้เบิงและแม่บ่เป็นตายูอีหลามือได้แม่บ่เบิงและแม่แบบโอ๊ยบ่ได้บ่ได้นอนบ่หลับต้องเบิง เบิงทั้งคืนกันยังได้เพิ่นว่าเนี่ยเห็นไหมถึงการที่คนรักน้องเยอะในการที่แฟนคลับให้การตอบรับน้องเยอะ ยกตัวอย่างคนหนึ่งเลย แม่ของสาวพ่อยเองพี่น้องคะเป็นคุณแม่นะคะ ดูคลิปยายแตนเกือบทุกคลิปปล่อยฟังดูคลิปในการที่ว่าอุ้ยวันนี้น้องเป็นจังสันเป็นจังซีในการเล่นนั่นนี่ป้าพี่น้องคะเนี่ย ขนาดคนใกล้ตัวเราเนี่ยยังรักยังชอบน้องขนาดนี้แล้ว เลิศ เป็นแฝดที่ แฟนคลับเยอะมากๆเลยก็ว่าได้เนาะตั้งแต่ทางเพราะว่าแม่แอนให้ทำการเอามาเป็นลูกสาวนะคะพี่น้องค่ะก็นี่แหละบุญวาสนาน้องบางอย่างคักเลยเนาะที่ได้มาเจอกับพ่อแบน พ่อบอยแม่แอนนั่นเองค่ะเนี่ยแต่ละวันแต่ละวีในการใช้ชีวิตของน้องยายแตนก็จะทำการถ่ายคลิปให้เราได้เห็นกันเกือบทุกคลิปเลยค่ะ ในการเล่นการเต้นการหัวการกินข้าวการไปเที่ยวนั้นเที่ยวนี่สุดยอดจริงๆเนี่ยพี่น้องคะ คือยายแตนเอาลงเกือบแบบว่าชั่วโมง2ชั่วโมงชั่วโมง2ชั่วโมงแบบซับกันยวงเสียเลยเนี่ยต้องขอบคุณคุณยายมากเลยนะคะ ที่เดทไทยเขาเด่นกันในมุมมองที่น่ารักของทางน้องสองคนนะคะพี่น้องคะเป็นอย่างไรบ้าง ใครนะคะที่เป็นแฟนคลับน้องแฝดติดตามมาตั้งแต่ทางเข้ามาอยู่กับเป็นลูกสาวพ่อบอยแม่แอนแล้ว พ่อบอยแม่แอนนะคะพี่น้องค่ะใครที่ตามมาตั้งแต่ช่วงแรกคอมเมนต์ให้เราได้เห็นกันหน่อยค่ะว่า คุณติดตามมาตั้งแต่ช่วงแรกๆหรือไม่กับการที่คลิปของน้องทั้งสองคนนั่นเองค่ะพี่น้องสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเรื่องราวเพียงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้กับก่อนค่ะ